เสร็จเรียบร้อยครับ สำหรับชุดนี้2เครื่อง ดัดแปลงวิทยุ nissan figaro ให้สามารถเล่น ได้ทุกฟังก์ชัน CD mp3 USB AUX Bluetooth CD USB AUX
ตื่นเต้นอยู่พี่แมวน้องตื่นเต้นชื่ออะไร น้องพัชชาค่ะ น้องพัชชา
โอเคครับ สนใจ สอบถามการดัดแปลงและติดตั้งได้ที่ 0909979919 ยินดีให้คำปรึกษาครับ
จะมาโชว์อะไรคะ
ขอบคุณครับ
เพลง